สวัสดีคนเล่น AnimeAdventure ทุกคนนะครับ ผม TARLO วันนี้ก็จะมารีวิวและ showcase ตัวของ Asushi นะครับผมตัวละครจากเรื่อง Bungo STRAYDOGS นะครับผม เป็นตัวพระเอก แล้วตอนนี้ก็stat ของผมโดยรวมตอนนี้ก็เป็น A ลบ A แล้วก็ A นะครับผมที่ยังไม่ได้ EVO นะตอนนี้ยังไม่ได้ EVO ตัวละครของ Asushi นะครับผมก็จะตีเป็น physical นะครับเป็นตัวตีกายภาพนะ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นธาตุน้ำนั่นเอง เป็นตัวละคร mythic แล้วของผมก็ตอนนี้ก็จะเป็นตัวของ trait Nimble นะครับผม Nimble 3 มาลดความเร็วในการโจมตีนะ ตัวนี้สามารถหาได้จากอีเวนต์นะครับเป็นตู้อีเวนต์เลยนะครับ สามารถไปหาได้นะ ประมาณนั้นครับผมตัวละครตัวนี้ เราไปดู EVO กันเลยดีกว่าว่ามันบวกอะไรบ้างนะ ในส่วนของ EVO ตัวละครของ Asushi นะครับผม Asushi <coughs> ตัวก็จะใช้ Supernatural Book นะครับผมสามารถหาได้จากการลงอีเวนต์นะ ตอน EVO ได้อะไรบ้างก็จะเป็นบวก Attack 50%นะครับ น่าจะเยอะที่สุดเท่าที่ EVO มาแล้วของตัวละครอีเวนต์ในรอบนี้นะ แล้วก็จะมี b i n e t The Moonlight นะครับผมก็จะมี 2 อันนี้ที่บวกเข้ามา พอ EVO มาแล้วก็จะมี Moonlight Beast นะครับผมตามหลังมาด้วยก็ EVO ไปเลยแล้วกันนะ ไป พอเรา EVO มาแล้วนะครับผมก็จะของผมก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเป็น A บวก A บวก แล้วก็ S บวกนะครับผม แล้วก็นี่ตามนี้ก็จะมีออร่าเหมือนตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นพุ่งขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นเสือละ ก็ดูเท่ดีนะ เรามาพูดถึงตัวของ trait บ้างดีกว่า ตัวของ trait ของ Asushi นะครับผม ถ้าในทางที่ดีก็น่าจะเหมาะกับ พวก God Speed อะไรอย่างงี้ปะไม่ก็เพิ่มระยะ อาจจะนะ แต่ดีที่สุดใน trait ของตัวสีรุ้งพวก mythic ก็น่าจะเป็นตัวของDY เพราะด้วยความที่ตัวละครมันสามารถวางได้ 4 ตัวเนาะ DY ก็น่าจะเหมาะที่สุด ในการใช้กับตัวมันนะลองลงมาก็คงเป็น DY เป็นนี่แหละครับ Unique Unique ก็คงดีดี เพิ่ม damage 300% 400%ก็ว่าไป แล้วก็อย่างสุดท้ายถ้าไม่ได้พวก buff รุ้งเลย ก็ควรจะเป็นตัวของ God Speed เนาะน่าจะดีที่สุดแหละ ระยะก็บางทีก็ไม่จำเป็นหรอกครับ ตีเร็วมันก็พอๆกันนะ แต่ถ้าเกิด 3 อย่างนี้มันไม่ได้จริงๆ ก็เอาที่คุณได้แล้วกัน เป็น buff ม่วงก็ยังดี เป็นสีม่วงก็ยังดี พวก Nimble 3 Length 3 หรือไม่ก็Superior 3 ประมาณนี้ครับผม มาพูดถึงส่วนของ<coughs> Relic บ้างดีกว่า ในส่วนของ Relic นะครับ ก็จะเหมาะอยู่ 2 อย่างนะตอนนี้นะ ก็จะเป็นดาบของโรสเวนที่เพิ่มโอกาส cri แล้วก็เพิ่ม damage ทาง physical นะครับผม ก็จะมี 2 อย่างมีอย่างนี้นะ อันนึง แล้วก็อันดับ 2 ก็จะเป็นดาบตะปู ดาบตะปูก็เหมือนกันครับ ความสามารถเดียวๆกันเลย ก็คือเพิ่มตัวของ Ki Chance มีโอกาสติด cri 12%หรือประมาณนั้นมีโอกาสเพิ่ม cri เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มี ตัวของ Damage Physical นะครับที่ก็จะเพิ่มเข้ามานะครับผมหลังจากนี้ก็ไปดูตัวของ showcase กันดีกว่าว่าตัวละครนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผม ไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูตัว showcase นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ หลังจากนี้ก็ไปดูกันเลยครับ showcase ของตัว Asushi นะ โอเคครับทุกคนผมก็ฟาร์มเงินมาพอประมาณแล้วนะ น่าจะอัพได้ตัวหนึ่งแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวละครของ Asushi นะครับผมสามารถวางได้แค่ตรงพื้นเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถวางตรงส่วนแอร์ได้นะ แล้วก็ตัวละครนี้สามารถวางได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะวางได้ 4 ตัวอย่างนี้เลย แล้วก็เงินเริ่มต้นในการวางนะครับผมก็จะอยู่ที่ 1,300 นะ เรามาเริ่มอัปเกรดกันเลยดีกว่า ตัวละครของ Asushi ของผมนะ ก็ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 นะครับผม 8,000 แล้วก็ตี 5.6 วิระยะ 20.8 นะ อัปเกรดขั้นแรกครับใช้เงินทั้งหมด 1,700 นะครับในการอัปเกรดนะจาก 8,000 damage 8,000 เป็น 17,000 นะครับผม แล้วก็เวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นเป็น 21.9 นะครับผม อัพไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็จะเหมือนเดิมใช้เงินทั้งหมด 2,400 นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นจาก 17,000 เป็น 28,000 นะครับผม เวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นเป็น 23 นะ ในส่วนนี้นะครับผมตัวละคร ยังตีประมาณ 3 ฮิตนะครับผมตี 3 ฮิต ยังตี 3 ฮิตหมดนะ อัพไป เป็น Tiger Claw ละเปลี่ยนท่าต่อไปนะในการอัปเกรดที่ขั้นที่ 3 ใช้เงินทั้งหมด 3,300 นะครับผมในการอัปเกรด แล้วก็ damage จะอยู่ที่ 48,000 ถ้าเกิดอัพไปนะ แล้วก็ระยะเวลาเพิ่มขึ้นด้วยเป็น 6.4 ระยะเพิ่มขึ้นเหมือนกัน 24.1 นะครับผม ก็มาดูท่ากันดีกว่า ก่อนดูท่านู้น มาดูท่านี้ก่อนดีกว่า ก็เป็นเหลาไปเหลากระโดดไปเหลาเขามานั้น แต่อัพไปเลยแล้วกัน ก็ยังตีเป็น circle เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ยังเป็นกระโดดไปเหลาเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขอปรับเป็นล้านแล้วกันจะได้เห็นง่ายๆนะ ไม่ตีแอร์นะ ยังไม่ตีแอร์เท่าที่ขึ้นเมื่อกี้ขึ้น flying ก็อัพไปเลยแล้วกัน อัพต่อ ใช้เงินครับ 44,000 เอ้ย 4,400 ในการอัปเกรดนะครับ damage จาก 48,000 เป็น 64,000 นะครับ เป็นการอัปเกรดขึ้นเป็นขั้นที่ 4 นะ แล้วก็เวลาก็ลดลงด้วยเป็น 6 วินะครับผม ระยะเวลาก็เพิ่ม เอ้ย ระยะเพิ่มขึ้นเป็น 26.2 นะ อัพไป อันนี้ก็เหมือนกันครับ อัปเกรดไปขึ้นขั้นที่ 5 ใช้เงินทั้งหมด 5,500 นะครับในการอัปเกรด แล้วก็ damage จาก 64,000 เป็น 75,000 เวลาเท่าเดิม ระยะเพิ่มขึ้นนะครับผมเป็น 27.3 นะ ก็อัพไป นี่ครับ พอเรา evo มาเราจะได้ท่านี้ครับ Beneath the Moonlight นะครับผมแสงจันทร์นะ ก็จะอัปเกรดโดยทั้งหมดใช้เงินนะครับ 7,500 นะครับในการอัปเกรด แล้วก็ damage จาก 75,000 เป็น 80,000 นะครับผมตัวเวลาก็ลดลงนะครับจาก 6 วิเป็น 5.6 ส่วนระยะก็เพิ่มขึ้นนะเป็น 28.4 นะครับผม ก็อัพไป ท่านี้ก็ยังไม่ตีแอร์นะครับผมเป็นตัวละครที่ไม่ตีแอร์นะ โดยท่านี้นะครับก็จะตีอยู่ทั้งหมด 2 ฮิตนะ ตี 2 ฮิต แล้วก็อัพต่อเลยแล้วกัน ใช้ 12,000 ครับในการอัปเกรดไปขั้นที่ 7 นะ จาก damage 80,000 เป็น 120,000 นะครับผม เวลาก็ลดลงมาด้วยจาก 5.6 เป็น 5.2 นะ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 29.5 นั่นเอง เห็นไหมได้ยินเสียงไหม ตอนกระโดดเข้าไปฟันมีเสียงหอนด้วย แต่เสียงหอนมันเหมือนหมาป่าเลยทำไมมันเป็นเสือวะ งง ตามนั้นครับ ยังไงก็แล้วแต่ น่าจะอัปเกรดขั้นสุดท้ายละ อัปเกรดขึ้นเป็นขั้นที่ 8 นะ ใช้เงินทั้งหมดนะครับ 18,000 นะครับผมในการอัปเกรด damage จาก 120,000 เป็น 160,000 นะครับ ระยะเวลาก็ลดลงมาด้วยนะครับ เป็นตี 4.8 วินะ แล้วก็ระยะก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันเป็น 30.6 นะครับผม เพิ่มทีละ 1.1 เนาะ ก็โอเค ก็อัพไปครับ ตัวละครก็จะตีประมาณนี้นะ วง ค่อนข้างใหญ่มากนะ วง circle ในการโจมตีใน area ของมันนะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ แล้วก็วงโดยรวมก็ไม่ได้ใหญ่มากกลางๆนะครับผม แต่ก็ไม่ตีแอร์ เป็นตัวที่ไม่ตีแอร์นะฮะ แล้วก็ ตี bleeding ตาม damage นี่เห็นไหม มีขึ้น bleeding ด้วย damage จะขึ้นอยู่กับ damage เลือดไหล จะอยู่ที่ 1 ส่วน 4 ประมาณ 1 ใน 4 ของ damage ทั้งหมดนะครับผม ก็คือของผมเป็น 160,000 ใช่ไหม ก็จะทำ damage ประมาณ 40,000 นั่นเอง ประมาณนี้นะ โดยคร่าวๆ ถ้าเกิดใครคำนวณเก่งๆ ก็ลองไปคำนวณดูนะ แต่ของผมเท่าที่เห็นก็จะประมาณ 1 ใน 4 ของ damage ของตัวเองนะ ก็จะคือประมาณ 40,000 นั่นเอง ก็มาดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเรา buff กีฟีดเข้าไปด้วยนะ ก็ damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ จากเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 160,000 160,000 ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกัน buff เข้าไปชิงจาก 160,000 ก็น่าจะขึ้นมาประมาณ 320,000 หรือ 330,000 นะ นี่ไง damage ของกีฟีดที่เราได้ buff มานะครับ ก็จะเป็น 302,000 นะครับผมประมาณนี้ damage ค่อนข้างที่จะจัดจ้านพอสมควรนะ แล้วก็ตี bleeding ด้วย damage น่าจะเอาเรื่องจัด เรามาลองดู buff เออร์วินด้วยดีกว่าว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ ในการคาดเดาของผมนะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 400,000 แล้วมั้งไม่น่าจะมากกว่านี้ 4-5 แสน buff นี้แล้วก็ buff นี้ แล้วก็ buff นี้ นี่ 480,000 ครับ ประมาณเกือบ 500,000 เลยทีเดียว damage ของ Asushi นะครับผมตี 2 hit แล้วก็ damage อยู่ที่ 480,000 นะ ระยะเวลาก็ 4.5 เอ้ย 4.8 แล้วก็ระยะการโจมตีก็อยู่ที่ 30.6 นะ ครบเครื่องดีครับ ครบเครื่องดี ถ้าไม่มี nibble ก็น่าอยู่ 5-6 วิแหละ ประมาณนี้โดยรวมนะ ก็นะตามนั้นครับผม จะขอสรุปสั้นๆ ง่ายๆแล้วกันนะครับ ตัวละครนี้ ถ้าในหมวดของ physical ก็พอที่จะอันดับ 2 ได้มั้ง น่าจะนะ ก็แล้วแต่คนแล้วกันสำหรับผมก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัวที่วางได้ 4 ตัว ตี physical ล้วนนะครับผม ตีแอร์ไม่ได้ เป็นตัวธาตุน้ำ แล้วก็ตีหลายฮิตนะ damage ค่อนข้างโอเค ตีเลือดไหล แล้วก็ เหมาะกับการลงอีเวนต์อย่างมากนะครับ ในหมวดของตัว Physical นะแล้วก็ในเรื่องของ trait พูดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะตอนแรกก็พูดไปแล้ว ก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวละครของ Asushi นะครับ อย่างแรกถ้าเกิดใน3อันดับก็คือ อันดับ1ควรจะเป็น DY นะ ด้วยความที่มันวางได้4ตัวนะ ก็จะทำ damage ได้ดีที่สุดมากกว่า unique อันดับ2ก็เหมือนกันก็จะเป็น unique นะครับผม ก็เรื่องของ damage มันก็จัดจ้านอยู่แล้วทุกคนก็รู้กัน แล้วก็อันดับสุดท้ายสีเหลืองก็จะเป็น God Speed นะครับผม ให้มันตีเร็วยิ่งขึ้น ยิ่งตีเร็ว damage ในต่อวิมันก็ยิ่งดีขึ้นเหมือนกันนะครับผม ต่อให้มัน damage อาจจะเท่าเดิมแต่ด้วยความเร็วมันลดลงมานะ มันก็จะดีกับมันเหมือนกันนะ <coughs> แล้วก็ส่วนของ อาวุธ relic ก็จะเหมาะกับโรสเวนเหมือนกัน ในหมวดของพวก physical โรสเวนก็ตอบโจทย์มากที่สุดนะครับผมรองลงมาก็จะเป็นตัวของดาบตะปู ถ้าเกิดใครมีก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ ส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเกี่ยวกับเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ ก็ใกล้ตอนนี้500 sub แล้วก็ฝากกดไลค์เพิ่มไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดใครที่ยังไม่กดนะ ก็ see you again next day เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย